สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติดเทรนด์วันนี้ รายการที่จะสรุปประเด็นสังคมให้สั้นเข้าใจง่าย วันนี้เราจะมาเจาะลึกและตั้งคำถามสำคัญเกี่ยวกับปรากฏการณ์ดราม่าที่สั่นสะเทือนวงการยูทูบเบอร์ไทย กรณีล่าสุดที่เราจะมาวิเคราะห์ คือเรื่องราวของแจ็คแปปโฮและการกระทำที่ไม่เหมาะสมที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ หลายคนคงได้เห็นคลิปที่แจ็คแปปโฮไปเต้นอยู่บนหลังคารถตู้เช่า หน้าภูเขาไฟฟูจิแล้วซึ่งเป็นการกระทำที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าไม่เหมาะสม สร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของนักท่องเที่ยวไทย และอาจผิดกฎหมายของญี่ปุ่นด้วยค่ะ แต่คำถามที่น่าสนใจกว่าคือทำไมคอนเทนต์ที่มีปัญหาและถูกสังคมรุมด่า ถึงยังคงมีคนติดตามเพิ่มขึ้น และยอดวิวพุ่งสูงขึ้นคะคำตอบอยู่ที่สิ่งที่เราเรียกว่า attention economy หรือเศรษฐศาสตร์ความสนใจค่ะ ในโลกของแพลตฟอร์มออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ TikTok อัลกอริทึมจะทำงานโดยการวัด ความสนใจ attention และการมีส่วนร่วม engagement ของผู้ชมค่ะ อัลกอริทึมมองหาว่าคลิปไหนที่ทำให้คนหยุดดูนานลายทำให้คนอยากคอมเมนต์ หรือทำให้คนแชร์ออกไปมากที่สุด สิ่งที่สำคัญคืออัลกอริทึมไม่สามารถแยกแยะได้ว่าคอมเมนต์เหล่านั้นเป็นการชื่นชมหรือการด่าทอค่ะ ดังนั้นเมื่อมีดราม่าเกิดขึ้น คนที่เข้าไปด่า ไปวิพากษ์วิจารณ์ หรือแม้แต่เข้าไปบอกว่าจะเลิกติดตาม ก็เท่ากับว่าเรากำลังมอบ engagement ให้กับคลิปนั้นโดยไม่ตั้งใจ การคอมเมนต์ โกรธ หรือแชร์ต่อ ยิ่งทำให้คลิปถูกดันขึ้นไปแสดงผลมากขึ้น กลายเป็นวงจรที่ดราม่าสร้างเงิน และความโกรธของผู้ชม กลายเป็นกำไรของคนทำคอนเทนต์ค่ะ แล้วทำไมคนถึงชอบดูคอนเทนต์ประเภทนี้ ทั้งที่รู้ว่ามันไม่สร้างสรรค์ นักวิทยาศาสตร์ได้วิเคราะห์ไว้หลายประเด็นค่ะ ประการแรกคือ คนเราชอบเรื่องความวุ่นวายและดราม่า โดยธรรมชาติแล้ว สมองของมนุษย์จะถูกดึงดูดด้วยความขัดแย้ง ประการที่สองคือ ความรู้สึกอยากทำลายกฎ หลายคนอาจจะคิดในใจว่า เฮ้ย มันกล้าทำในสิ่งที่ฉันไม่กล้าทำแฮก การดูคนทำลายกฎระเบียบจึงสร้างความตื่นเต้นอย่างหนึ่งค่ะ ประการที่ สาม ที่น่าสนใจที่สุดคือ การเสพติดคอนเทนต์ที่ง่าย คอนเทนต์ที่มีปัญหาเหล่านี้มักจะเข้าใจง่าย ไม่ต้องใช้สมอง ไม่ต้องใช้ปัญญาหรือสมาธิในการรับรู้ทำให้คนจำนวนมาก เลือกที่จะเสพสิ่งที่ไหลเข้ามาง่ายๆ ดีกว่าการตั้งใจดูคอนเทนต์ที่ดี แต่ต้องใช้ความคิดค่ะ และสุดท้าย บางคนเลือกที่จะดูคอนเทนต์ที่มีปัญหา เพื่อสร้างความรู้สึกว่าตัวเองดีกว่าคนในคลิป การได้เห็นคนอื่นทำสิ่งที่ไม่ดี จะทำให้พวกเขารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า และศรัทธาในตนเองเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นการหลั่งโดปามีนชนิดหนึ่งค่ะ ในฐานะของคนดูที่ได้รับผลกระทบจากดราม่า เราจะทำอะไรได้บ้างเพื่อหยุดวงจรนี้คะ คำแนะนำที่ดีที่สุดคือ การไม่เพิ่มยอด engagement หากคุณต้องการทราบเรื่องราว อ่านสรุปจากเพจข่าว ก็เพียงพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องคลิกเข้าไปดูคลิปต้นฉบับเลยค่ะ การไม่คลิกเข้าไปดู ไม่เข้าไปคอมเมนต์ด่า หรือแม้แต่กด Report ก็เป็นวิธีที่ถูกต้องที่สุด ในการต่อสู้กับอัลกอริทึมที่หาผลประโยชน์จากความขัดแย้งค่ะ อีกสิ่งที่เราควรทำคือ การหันไปสนับสนุนคอนเทนต์ที่ดี โดยการเข้าไปดู กดไลค์และคอมเมนต์ช่องที่มีคุณภาพ เพื่อช่วยให้อัลกอริทึมเรียนรู้ว่าคอนเทนต์ประเภทไหน คือสิ่งที่สังคมควรให้ค่า และควรได้รับการผลักดันค่ะสำหรับคนที่เป็นห่วงภาพลักษณ์ของประเทศ และต้องการตักเตือน เราควรทำอย่างมีสติ ให้วิจารณ์ที่การกระทำว่าการกระทำนั้นไม่เหมาะสมอย่างไร ไม่ควรทำ ad hominem หรือการด่าทอตัวบุคคล รูปร่างหน้าตา หรือนิสัยส่วนตัว เพราะนั้นก็เป็นการทำให้ตัวเองลดระดับลงไปเท่ากับสิ่งที่กำลังวิจารณ์ค่ะ ดราม่าของแจ็คแปปโฮเป็นเครื่องเตือนใจเราว่า การแสดงออกบนโลกออนไลน์มีผลกระทบมากกว่าที่คิด ไม่ใช่แค่ตัวบุคคล แต่รวมถึงภาพลักษณ์ของประเทศและสังคมโดยรวมของเราด้วยค่ะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเป็นผู้บริโภคสื่ออย่างมีสติ และใช้ความสนใจของเราเพื่อสนับสนุนสิ่งที่สร้างสรรค์ แล้วคุณล่ะคะ คิดว่าเราจะสามารถควบคุม attention economy นี้ได้อย่างไร พบกันใหม่ในรายการหน้า สวัสดีค่ะ